สวัสดีครับน้าบวมชวนชมนะครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวหนังที่เพิ่งดูไปเมื่อกี้นะครับ แบบสั้นๆ แล้วก็ไม่ spoil ด้วย นั่นก็คือ Alien Earth นะครับ Alien Earth ดูได้ใน Disney Plus นะครับ คือตอนนี้มันออกมาแล้ว 2 ตอนนะครับ เอารีวิวสั้นๆก่อนเลยแล้วกันนะสำหรับ 2 ตอนแรกเนี่ย คือมันเป็นซีรีส์ที่แบบ อันนี้ขอรีวิวในฐานะที่เป็นแฟนเอเลี่ยนก่อนนะ ชอบหนังเอเลี่ยน คือแบบชอบหนังธีมนี้ มันเป็นสัตว์ประหลาดนอกโลกอะไรประมาณเนี้ย นี่เป็นครั้งแรกที่เอเลี่ยนมันมาที่โลกได้ เพราะว่าจากที่ดูมาตลอดทุกภาคเนี่ย มันจะติดอยู่ในอวกาศแล้วก็ไม่เคยมาโลกได้เลย แต่เหตุการณ์ครั้งนี้มันมาเกิดขึ้นที่โลก ข้อดีของซีรีส์ครั้งนี้ก็คือมันถ่ายทำในประเทศไทยซะเยอะ มันมีอยู่ฉากที่เห็นคือฉากอื่นอะแทบดูไม่ออก แต่มันมีอยู่ฉากหนึ่งตอนที่ใน EP 1มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งอะที่เป็นฉากนั่งเรือ อันนั้นอะโอ้ยดูแบบเอ้ยเนี่ยน่าจะเป็นแบบในไทยแน่นอนเลยประมาณเนี้ย ส่วนซีรีส์นี้นะ ปกติเอเลี่ยนเนี่ยมันก็จะเป็นแบบธีมแบบวิ่งวิ่งวิ่งหนีอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวใช่ป่ะดูสิ้นหวังอ่ะมันเป็นซีรีส์ที่ดูในออกแนวสิ้นหวังอ่ะแต่ซีรีส์นี้มันกลับดูเหมือนแบบมีจุดที่เหมือนมีหวังอ่ะมันเป็นซีรีส์ที่แบบเติมความหวังในการต่อสู้อะไรเข้าไปอย่างเงี้ยนิดนึงอ่ะแต่โดยภาพรวมแล้วก็คือดูดีอ่ะได้บรรยากาศแบบหนังเอเลี่ยนอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากดูนะครับก็ดูได้ทาง Disney Plus Hotstar นะครับตอนนี้ออกมา2ตอนไปดูกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเพิ่มแล้วเดี๋ยวมาค่อยมาคุยกันเพิ่มมันยังมีความเป็นเอเลี่ยนมากๆเลยอะไรประมาณเนี้ยทีนี้เวลาดูเนี่ยนะก็จะเป็นคนหนึ่งที่ชอบดูเสียงไทยเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะรีวิวเสียงไทยด้วย คือพอมันเป็นแบบการพากย์ไทยแบบที่เป็นซีรีส์อ่ะมันแบบโอ้แต่ละคำคือมันดุเดือดมาก คือน่าชอบอ่ะคือชอบ feel นี้คือมันแบบดูเดือดอ่ะมันไม่ใช่คำแบบผมคุณ you อะไรเงี้ยอันนี้มันแบบตืดตืดตืดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเสียงพากย์ดีดูเพลินๆได้แล้วก็แบบไม่ต้องไปนั่งจ้องตัวหนังสือมากด้วยถ้าเกิดคนดูพากย์ไทยเนาะก็รีวิวสั้นๆสำหรับ 2 EP แรก Alien Earth นะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่ใน EP ต่อๆไปแล้วเดี๋ยวมาเป็นทีละ EP เลยแล้วกัน ตอนนี้ก็ไปดูกันก่อนนะ ไม่ spoil ขอบคุณมากฝากติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับน้าบวมชวนชมสวัสดีครับ